ดีครับเพื่อนๆวันที่ 23 ตุลาคม 67 นะครับ ก็เรามาดูเรื่อง สัมมาสติ ข้อที่ 7 ของมรรคที่มีองค์ 8 ก็คือพุทธองค์ก็ทรงย่อ มรรคที่มี 8 ข้อนะครับให้เหลืออยู่ 1 นั่นก็คือสัมมาสตินะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิ ข้อที่ 8 ของมรรคที่มีองค์ 8 นะครับ สำคัญอย่างไรนะครับ อันนี้คือวิธีปฏิบัติ ให้ออกจากสังสารวัฏนะครับ นั่นก็คือประโยชน์สูงสุด ของการปฏิบัติ ออกจากสังสารวัฏนะครับ ส่วน ประโยชน์อื่นๆที่ได้ก็คือ ไม่ต้องไป อุบัติหรือไปเกิดใน ทุกขติวิบากนรกนะครับ ทำไม ต้องใช้ลมในการปฏิบัติธรรม ภาวนาอานาปานสติด้วยนะครับ เพราะลมหายใจ ก็คือรูปขันธ์ก็คือกายในกาย ในรูปขันธ์นะครับ รูปขันธ์ เป็นหนึ่งเดียวใน ห้าขันธ์นะครับ ก็คือประกอบด้วยดินน้ำลมไฟนะครับ ลมก็คือกายในกาย หนึ่งในมหา ภูตธาตุสี่นะครับ ลมหายใจเป็นปัจจุบันนะครับ ลมหายใจ มีอยู่ที่ปัจจุบันและก็เป็นปัจจุบันนะครับ ไม่มีอยู่ที่ ในอดีต และไม่เป็นอดีต ไม่มีอยู่ที่ในอนาคตและไม่เป็นอนาคตนะครับ บ่งบอกถึง ความเป็นปัจจุบัน เป็นเครื่องมือ ที่วัดความเป็นปัจจุบัน ของขันธ์ห้านะครับ ชีวิต ของขันธ์ห้า มี แต่ปัจจุบันและเป็นปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนี่คือเหตุผล ที่พุทธองค์ ใช้ลมในการ ปฏิบัติธรรมภาวนา นะครับ ส่วนอีกสี่ขันธ์นะครับ ลงท้ายด้วยนามขันธ์ ก็คือเวทนา นามขันธ์ความรู้สึกทุกข์และสุข ความรู้สึกไม่ทุกข์และไม่สุข และ สัญญานามขันธ์นะครับ จำมั่นหมายในอดีต ก็มีความทุกข์และความสุข นะครับ และความไม่ทุกข์ความไม่สุขนะครับ และ สังขารนามขันธ์ คิดปรุงแต่งเรื่องในอนาคตนะครับ ก็มีความทุกข์และความสุข ความไม่ทุกข์ความไม่สุขนะครับ ส่วนวิญญาณนามขันธ์นะครับคือการรับรู้ใน ขันธ์ทั้งสี่นะครับรับรู้ต่อก็เป็นดวงจิตนะครับ ก็เป็นพลังงานเหมือนกันนะครับ ดังนั้น พุทธองค์ก็ให้ฝึกปฏิบัติ เอาการรับรู้ ของวิญญาณมารับรู้อยู่ที่ ลมหายใจเข้าออกนะครับ โดย สติ ก็คือสัมมาสติก็ชี้มาที่สัตว์นะครับ สัตว์ ก็มอง ขันธ์ห้านะครับ หายใจเข้าและหายใจออกนะครับ สัตว์ ที่ติดแล้ว คล้องแล้ว ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนะครับ วิญญาณเป็นตัวหลัก นะครับ ที่สัตว์ เข้าไปติดอยู่ในวิญญาณคือการรับรู้ นะครับเป็นตัวตนเดียวกันนะครับโดยมีตัณหาเป็นเครื่องผูกนะครับ ตัณหาก็ได้แก่ความกำหนัดความเพลินความยินดีความ พอใจความอยากนะครับ หลอม นะครับเป็นเนื้อเดียวกัน สัตว์กับ วิญญาณ ถูกหลอมเป็นเนื้อเดียวกัน สัตว์ก็เป็นพลังงานผู้ไม่ตายนะครับ ส่วนวิญญาณก็เป็นพลังงานที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาตลอดวันตลอดคืนคืนหนึ่งวันหนึ่งนับได้เป็นพันเป็นหมื่นนะครับแต่สัตว์ ไม่เคยปล่อย การยึดเกาะวิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นเลยแม้สักครั้งหนึ่งนะครับนี่คือเหตุผล ที่สัตว์เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดนะครับไม่ใช่วิญญาณ นะครับสิ่งหนึ่ง นะครับ ก็คือสัตว์ ก็เปลี่ยนเป็นสิ่งหนึ่งถ้าสังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบนะครับ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่ง เป็นผู้ออกจากสังสารวัฏไม่ใช่วิญญาณนะครับ เริ่มต้นสัตว์ ก็มอง ขันธ์ห้า หายใจเข้าหายใจออกนะครับ หายใจเข้าสั้น ก็รู้นะครับ หายใจออกสั้นก็รู้นะครับ หายใจเข้ายาวก็รู้นะครับหายใจออกยาวก็รู้นะครับ คนที่รู้นั่นก็คือสัตว์นะครับ เป็นผู้เวียนว่าย ตายเกิดนะครับรู้ การหายใจ เข้าและออกของขันธ์ห้านะครับ กายนิ่งสงบกายของขันธ์ห้านิ่งสงบไม่เคลื่อนไหวนะครับ ก็คือ รูปขันธ์ดินน้ำไฟลม ก็เริ่มต้นก็คืออุเบกขาแล้วนะครับ ไม่ใช้พลังงาน ตั้งแต่เริ่มต้นในการปฏิบัติ มีแต่วิญญาณนะครับ ที่ไปรับรู้ ตามกฎเกณฑ์ก็คือรับรู้อยู่ที่ลมหายใจ แต่วิญญาณ ก็ ไม่ได้อยู่ไม่ได้ตั้งมั่นอยู่ที่ลมหายใจนะครับ ก็ บางครั้ง ก็เผลอดับจากลมก็ไปเกิดในนามขันธ์ทั้งสามนะครับ แล้วเมื่อมีสติ ก็คือชี้มาที่สัตว์ ระลึกได้ว่า นะครับ วิญญาณไม่ได้อยู่ที่ลมหายใจแล้วนะครับ ก็ให้ดับ ให้วิญญาณเนี่ยดับ จาก นามขันธ์ทั้งสามมาเกิดที่ลมหายใจนะครับ ก็ชักเขย่อกันไปชักเขย่อกันมานะครับจนกว่าดวงจิต จะตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวนะครับ สัตว์ก็ จะมองดู ลมหายใจที่ มีดวงจิต เกาะลมหายใจตั้งมั่น อยู่ที่ลมหายใจอย่างเดียวนะครับ ในที่สุด เมื่อมีการตั้งมั่น อยู่ที่ลมหายใจ และเป็นปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ก็คือพลังงานก็คือดวงจิต ก็เป็น รวมตัวกัน กับสสารนะครับก็คือรูปขันธ์ ในที่นี้ก็คือดินน้ำไฟลมวิญญาณก็ไปรับรู้อยู่ที่ ลมนะครับอย่างเดียว ดังนั้น วิญญาณ ก็ไม่เกิดและไม่ดับ นะครับไม่เคลื่อน ออกจากรูปขันธ์ไปอยู่ในนามขันธ์ก็ไม่ได้ใช้พลังงานนะครับ ในที่สุดก็ถึงจุดสิ้นสุด ในการใช้พลังงาน ลมหายใจที่เป็นปัจจุบัน มีแต่ปัจจุบัน เมื่อลมหายใจสุดท้ายดับ นะครับ ดวงจิตที่เกาะลมหายใจสุดท้ายก็ดับ ปัจจุบันก็ดับ ปัจจุบันก็คือ ภพโลกชาติมนุษย์ ของบุคคลที่ปฏิบัติธรรมภาวนาในเวลานั้นนะครับ เมื่อไม่มีปัจจุบันแล้วนะครับ อดีต อนาคตก็ไม่มี และไม่เป็นมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ เพราะมาตรฐานของลมหายใจมีแต่ปัจจุบัน เมื่อลมหายใจดับ ปัจจุบันก็ดับ นะครับ ภพโลกและชาติมนุษย์ก็ดับนะครับ ขันธ์ห้า ก็แยกตัว ออกจากสัตว์มีแต่สัตว์ที่มอง เห็น ขันธ์ห้าดับและแยกออก ไปนะครับ ก็คือ ขันธ์ห้า เมื่อดับและแยกตัวออกไปแล้วนะครับจากสัตว์ สัตว์เป็น เปลี่ยนเป็นสิ่งหนึ่งเป็นผู้สังเกตชอบเป็นผู้เห็นชอบ เป็นผู้รู้ชอบว่าขันธ์ห้าเกิดไม่ปรากฏ ขันธ์ห้าเสื่อมไม่ปรากฏขันธ์ห้าตั้งอยู่และไม่ปรากฏการอื่นๆนะครับ ก็เลยเกิดพระสูตรในข้อที่3นิโรธ ของอริยสัจสี่กฎการออกจากการเวียนว่ายตายเกิด โดยใช้ข้อที่4ของ อริยสัจสี่มรรคที่มีองค์8ข้อที่7สัมมาสติแล้วพัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิในการปฏิบัติเพื่อให้ออกจากสังสารวัฏนะครับ นั่นก็คือสังโยชน์10ข้อที่10นะครับ ด้วยความจางคายดับไม่เหลือแห่งอวิชชานะครับ นั่นก็คือสิ่งหนึ่ง จางคายดับไม่เหลือแห่งอวิชชาก็คือช่วงที่ถึงจุดสิ้นสุดในการใช้ลมนะครับถึงจุดสิ้นสุดจตุฌานถึงจุดสิ้นสุดรูปปสัญญานะครับ ก็สัตว์ดับและแยกตัว โทษทีนะครับขันธ์ห้า ดับและแยกตัวออกไปจากสัตว์แล้วนะครับ ก็คือด้วยความจางคายดับไม่เหลือแห่งอวิชชา เกี่ยวกับลมหายใจสุดท้ายนั่นแหละที่ดวงจิตไปเกาะลมหายใจสุดท้ายจางคายดับ ก็ทำให้ขันธ์ห้าดับ แยกตัว ออกไปจากสัตว์นะครับ ก็คือ เมื่อขันธ์ห้าแยกออกจากสัตว์แล้วนะครับก็จะเหลือ สัตว์ที่เป็นผู้ดูนะครับเป็นผู้สังเกตผู้เห็นผู้รู้นะครับ ก็คือรู้แล้วนะครับว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสัตว์ไม่เป็นของสัตว์ไม่ใช่ของสัตว์ อันนี้คือ ความรู้เกิดขึ้น นะครับเพราะความไม่รู้ดับไปก็ทำให้เกิดการละ ความเป็นตัวตนจากขันธ์ห้านะครับ ด้วยความจางคายดับไม่เหลือแห่งอวิชชาทำให้สังขารดับนะครับ ความคิดปรุงแต่ง เรื่องในอนาคตนะครับ ก็ดับ ไปด้วยนะครับเมื่อดับไปแล้ววิญญาณก็ดับ วิญญาณดับนามรูปก็ดับนะครับนามรูปดับก็สลายตนะก็ดับสลายตนะดับ ผัสสะก็ดับผัสสะดับ เวทนาก็ดับเวทนาดับ ตัณหาก็ดับตัณหาดับ อุปทานก็ดับอุปทานดับภพก็ดับ ภพดับชาติก็ดับ ชาติดับชรา ก็ดับชราดับมรณะก็ดับนะครับนี่คือกฎการออก จากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับสิ่งหนึ่งสังเกต ชอบเห็นชอบรู้ชอบว่าขันธ์ห้าเกิดไม่ปรากฏ ขันธ์ห้า เสื่อมไม่ปรากฏขันธ์ห้าตั้งอยู่ และไม่ปรากฏการอื่นขันธ์ห้าตั้งอยู่เพราะว่า กายของขันธ์ห้ายังไม่ตายชีวิตของขันธ์ห้ายังไม่สิ้นนะครับ ความตายของขันธ์ห้ายังไม่มาถึงนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่ง นี่คือจุดที่สิ่งหนึ่งผัสสะออก จากสังสารวัฏนะครับ สิ่งหนึ่ง ก็จะ ระลึกถึงว่า กิจที่ควรทำก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ กิจอย่างอื่นที่ทำให้ สัตว์ดับ ไม่มีให้ตัณหามาผูก นะครับ ไม่มีอวิชชามาขวางกั้น ระหว่างสัตว์ที่อยู่ในสังสารวัฏ กับสิ่งหนึ่งที่อยู่นอกสังสารวัฏอีกแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งดูแลขันธ์ห้าตามอริยสัจสี่อย่างมีวิชชาเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ รอการทำกาละตามอายุนะครับ เมื่อกาละมาถึงสิ่งหนึ่งคืนกับอสังขตะหรือนิพพานอย่างถาวรนะครับ